สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทองเก้าเก้านะคะ หายกันไปนานเลยค่ะพี่ๆ หายกันไปนานเลย อันนี้คือลูกไม้นะคะ ลูกไม้ เป็นลูกไม้โทนชมพู โทนด่างนะคะพี่ ส่วนมากจะมีเชื้อราชาวดีนะคะ ราชาวดีเจ้าวัง สยามนฤมิต เจ้าสัว ส่วนมากจะมีเชื้อพวกเขานะคะ ถึงได้มาด่าง นี่ อันนี้ลูกงามวงวานค่ะพี่ อันนี้มีสองต้นเลย มีสองต้นในหนึ่งกระถางค่ะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง นี่ไม้กำลังมาแรงช่วงนี้ไม้ใบหอกค่ะพี่ ไม้ใบหอกช่วงนี้กำลังมาแรง สวยๆหลายต้นเลยนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ โอ้โห ด่างสวยค่ะ ต้นนี้คือด่างสวยมาก น้องสวยๆหน้าหวานๆกันไปเลยค่ะ หน้าหวานๆเลย ลูกไม้เราต้นละห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้เราต้นละห้าสิบบาท นี่ค่ะ ลูกไม้เราต้นละห้าสิบบาท สนใจ add ไลน์มาได้เลยค่ะ สนใจ add ไลน์มาได้เลย สวยหลายต้นนะ นี่ลูกงามวงวานทั้งคู่เลย ลูกงามวงวานทั้งคู่เลย ติดด่างทุกต้นนะคะ ติดด่างนะ โอ้โห อันนี้ด่าง ด่างเขียวค่ะ อันนี้คือด่างเขียวน้องสวยนะ สวยๆทุกต้นเลยค่ะ สวยๆทุกต้นเลย ลูกไม้ด่างค่ะ อันนี้ลูกไม้ด่าง เป็นลูกเพชรสุวรรณโชติ ลูกไม้เราสวยๆทุกต้นเลยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ต้นละห้าสิบบาท สนใจ add ไลน์ไว้ได้เลยค่ะพี่ๆ add ไลน์มาหาทางสวนได้เลย สวยนะคะ น้องสวยทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากเลย พี่ๆสนใจลูกไม้นะคะ add ไลน์มาทางสวนได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ